ไปกันค่ะ วันนี้เจลี่จะพาทุกคนไปทิวลี่นะคะ ทิวลี่ที่โคเปนเฮเกนเนาะ เราก็จะเดินดูวิวซุมแซวแมวโพงกันไปเรื่อยๆ คือบรรยากาศดีมาก สดใสมาก ถึงน้องจะหนาวแล้วก็มีลมนิดนึง แต่ก็โอเค บรรยากาศดีนะคะนี่ เราก็จะข้ามถนนกันไปเลย คือบรรยากาศดีมาก ดูวิวข้างๆ คือแบบสดใสเวอร์ ชอบตรงที่มีไฟนี่แหละ เราจะได้แบบรอไฟแดง ไฟเขียวแล้วก็ได้ข้าม แต่คนนั้นคือแล่นจวดไปเลย บ่สนไผทั้งนั้นนะจ๊ะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาให้เจลี่ด้วยนะ เดินต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อย ข้ามไฟเขียวนะคะ เราก็จะไปกัน แต่ว่าบรรยากาศรอบข้างก็คือดีมาก มากๆ แบบมากๆ เลย อยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันดีจริงๆ นะ กับบรรยากาศหน้าหนาว ที่มีลมพัดมาอย่างแรง กลายเป็นแบบว่าหนาวคูณ 2 คูณ 3 นะคะ คือแบบมันหนาวคัก หนาวแน่ หนาวจับหนาวใจ แต่บรรยากาศดีมาก ถึงแล้ว ถึงทิวลี่ของเราแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้หม่องนี้เลยจ้า ตรงนี้หม่องนี้เลยนะคะ นี่ขนาดเจลี่แบบว่ารีบมาเร็วมากนะ ประมาณบ่ายโมง คนก็คือเยอะแล้วนะคะ แต่ว่ายิ่งค่ำก็คือคนจะยิ่งเยอะนะคะ เยอะแบบเยอะมาก
และแน่นอนนะคะว่าเจลี่ซื้อตั๋วออนไลน์นะคะ ไม่ใช่เจลี่ซื้อหรอก พี่มอตันเขาซื้อตั๋วออนไลน์ ถ้าซื้อตั๋วออนไลน์ราคาก็จะอยู่ที่ 900 บาทนะ แต่ว่าถ้ามาซื้อหน้างานก็จะอยู่ที่ 1,100 บาท <laughs> ต่างกันเยอะมากเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ในทิวลี่นะคะ ก็คือรีบมาก่อน เพราะว่าคนมันจะเยอะ ตอนนี้คือคนเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวจะพาดูบริเวณรอบๆ ไปกัน โอ้ เริ่มแรกมาก็คือของกินหอมโชย เห็นแล้วก็หิว สวยมาก หนาวมาก คือแบบหนาวมาก ตอนนี้อยู่ข้างในทิวลี่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเดินซุมแซวแมวโพงตรงนี้ แล้วก็จะไปหาของกิน ของแซ่บของนัว แล้วก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไงนะ พาทุกคนเที่ยว หนาวมาก คือควัน ไปดูคริสต์มาสไร ก็คือเป็นคริสต์มาสที่เป็นแบบเป็นไฟ อยู่ทางด้านนู้น ข้างหลังสวยมาก
Æske, hvor du printer den tegning ud, og så et billede af smykket, og så
อันนี้ก็คือเดิ
siger du, at det er på vejen.
นซุมเซลแมวโพง
Altså, det er
ไปดู ว่าจะมีของแซ่บของนัวไหม
jo ikke bare.
เหมือนเริ่มหิวหิวหูยตรงนั้นสวยมาก
Ja. Ja.
ก็คืออารมณ์มันสวนสนุกเด็กน้อย
Jeg
เด็กน้อยอายุ 20
synes bare, det er dyrt, når det ikke engang er for pynt eller noget.
โอ้ยน้องแต่งตัวน่ารักมาก ดู
Det er formentlig et eller andet børnenået i hvert fald, med alle de der børn her. Det er julemanden, der sidder derinde.
เฮ้ยน่ารักปุกปิกมาก ดูสิ น่ารักมาก ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นแบรนด์บ้านซานตาคลอสก็คือเขาเข้าไปขอพรข้างใน แล้วมันก็คือคิวยาวเยอะมาก เราก็เลย ไม่ได้ไป
Den står på en bænk.
ก็คือ มีร้านค้าข้างในด้วยเยอะมาก
Jeg troede bare, de stod og lavede dem som flaske. Ja.
อืม โอ้มีเมนูเยอะมาก นี่เจลลี่สั่งเป็น เนื้อ แกงเนื้อ แซ่บมาก อาหารไทย ไม่ใช่คนไทย แต่ แกงเขียวหวานเนื้อ โอ้โห อันนี้ของมอ ตัน
Rør tartar hedder.
หน้าตาก็คือแบบนี้เลย ไม่รู้จะอร่อยไหม
Ja, jeg synes ikke, det her, det synes jeg faktisk ikke er dyrt.
แกงเขียวหวานเนื้อ
Det var heller ikke så meget. Det blev 140 med din limonade.
แกงเขียวหวานเนื้อ
Ja, en cola, ja.
แกงเขียวหวานเนื้อ อร่อย
Good, sorry.
One taste really yummy. เราจะดูฝรั่งเคอรี่ อร่อย มีนี่ให้ด้วยปอเปี๊ยะ This one how much this one for set?
I don't know, just for that one. But 140 with the lemonade and the Coke.
You feel yummy? You yummy ไหม
Ja.
อร่อย
Jo, de godt have lavet lidt mindre tartar og flere pomfritter.
แกงเขียวหวานเนื้อ
I bund og grund. Det var jeg ikke blevet ked af.
ให้ดูหน้าตาน้องใกล้ๆนะคะ นี่คือแบบแกงเขียวหวานเนื้อเนาะ มีผักสดด้วย งงตรงที่ให้ผักสดโรยหน้าทำไม เนื้อก็จะมานี้เลยนะคะ ว้าว พอตอนกลางคืนเข้ามาแล้วคือสวยมาก ดูสิเขาตกแต่ง น่ารักปุกปิกมาก คนก็เยอะมาก คือคงจะมาเดทกันสิเนาะ ครับ ป่ะ โอ้ย Why is called like that? อ๋อ I just thought like the food. โอ้เหมือนบ้านเจ้าหญิงเลยอะดูคนนี้สิ หน้าตา
Der er også en kage.
โอ้มีแต่มันที่รัก โอเค and I film and then it's on my video tag. <laughs> โอเค modern สวยมาก สวยมากค่ะ <laughs> ไปครับ อืมสวยมาก
Inde i næsen. Det har jeg altså aldrig hørt før. Du kan også se, hvordan den har bygget nu, der er sådan fuldstændig hul her.
Der, jeg ved ikke, om man kalder det hul, jeg ved det ikke.
โอ้ยอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมาก ไม่เคยเห็นสวนสนุกที่ไหนที่แบบจัดได้สวยแบบนี้เลยนะคะ ในช่วงคริสต์มาสคือสวยจริงๆ แน่นอนว่าเราจะต้องแชะแชะถ่ายรูปก่อน <laughs> บรรยากาศประมาณนี้
It feel look good ไหม So is that how for Santa Claus inside?
Yeah, you can meet Santa.
สวยมาก คือน้องกำลังเล่นแบบบรรเลง
Det der.
กลางคืนก็คือสวยมาก
Og det ligger der, så ligger der
นะ บรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคะ มีเพลงคริสต์มาสเปิดให้ฟังด้วยนะคะ ที่สำคัญมีจุดถ่ายรูปเยอะมากสำหรับสาวๆ หรือว่าแต่ละคนที่ชอบถ่ายรูปกันเนาะ บอกได้เลยว่าจะชอบแบบชอบสุดๆเลยนะคะ บรรยากาศจริงๆนะ อยากให้มาดูกัน
Oh my god. โอ้ย look beautiful so much out there. Wow. You cannot see. Oh, have to.
Ret stort sted. Så det
ที่รัก
<laughs> ตาช่างดิ พอกลางคืนแล้วก็คือสวยมาก เพราะว่ามันเห็นแบบ แสงสีเสียง ตรงนี้ก็คือจะเป็นร้านขายเกี่ยวกับอุปกรณ์คริสต์มาสต่างๆนานา หนาวจัง น้ำมูกก็คือไหลตลอดเวลาเลย ไปกันค่ะเดี๋ยวจะไปดูข้างใน แต่ไม่เข้าไปข้างในนะ เห็นมอตันไหม สวัสดีครับ It's expensive so much.
Crazy expensive in there.
Is how much? Like
Depend on what, but it was like super expensive.
อืม
Super expensive.
คนคือแบบมาเยอะจริงๆนะคะ มาเยอะแบบเยอะมาก เพราะว่าเป็นช่วงธันวาคมแล้วก็จะเป็นแบบคริสต์มาสนะคะ เขาก็จะพาครอบครัว พาเพื่อน พาแฟนมาซุมแซวแมวโพงนะ ที่สำคัญจุดถ่ายรูปเยอะแบบเยอะมาก ไม่อยากจะบอกว่าเจลลี่ได้ไปประมาณ100กว่ารูป <laughs> ถ่ายแบบเพลินมากนะคะ รอดูรูปได้เลยคือหน้าตาแบบไอ้นี่มากเลยนะคะ เพราะว่าแบบถ่ายงามๆเน่ประมาณนี้นะคะ คือแบบ แซ่บซ่ามาก อยากให้ดูกัน แต่คนเยอะจริงๆนะ ดีที่เรามาเร็วเนาะ คนก็เลยแบบ เราก็คือได้หลายจุดแล้ว ถ้าเรามาช้าก็คือคงจะนานมาก บรรยากาศสวยมากนะคะ ต้นคริสต์มาสเยอะมาก ชอบแบบชอบมาก แล้วเจลลี่มั่นใจว่าทุกคนก็ชอบเหมือนกันเนาะ มีแบบต้นใหญ่แบบใหญ่มาก แล้วดูคน <laughs> คนฉ่ำ คนฉ่ำมากนะคะ นี่เราก็จะไปกัน สวยมากแบบชิงช้านะคะ ชิงช้าม้าหมุน คือเขาตกแต่งได้สวยแบบสวยจริงๆนะ โห ม้าหมุน <laughs> สวัสดีครับ
Er det det?
ใช่ค่ะ
Jeg husker det i glassalen.
หอมมากเลยได้กลิ่นป๊อปคอร์น เพิ่งกินข้าวเสร็จก็เหมือนจะหิวอีก ตัวต้นหิว โอ้อยากไปเล่นจัง You think I can go pay that one? You sure about that? โอ้โหอยากเล่นมากเลย แต่เล่นไม่ได้ โอ้ อยากไปเล่นน่ะ แต่โมตันบอกไม่ให้ เครื่องนี้คือเล่นแล้วแบบเวียนหัวมากๆเพราะว่ามันแบบหมุน360องศา ที่รัก ที่รัก สวัสดีครับ What are you looking? ว้าว โอ้เล่นเสร็จละ โอ้โหสวยมาก ค่ะ เล่นเสร็จละ โอ้โห เดินรอบๆเริ่มเหนื่อยแล้ว แต่ว่าเราชอบเดิน ไปกันต่อค่ะ
Really see a lot.
โอ้โห
Take me, chase me, pull me up like the northern lights.